คราวก่อนที่เคยรีวิวแชมพูยี่ห้อหนึ่งฮะเนี่ยคือยี่ห้อนี้แหละ ว่ามันจะ ไอตัวเนี้ยมันคัน มันคันแล้วก็เกาเกา แล้วก็ผิวหนังเนี้ยจนเป็นแผลแต่ทีเนี้ยพอเราอาบน้ำได้มา อาบน้ำเนี่ยแชมพูเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ เนี่ยขนเนี่ย ขึ้นตามที่ว่าแต่ก่อนที่มันเป็นแผลนะฮะเป็นแผลเป็น ขึ้นเกือบเต็มไปหมดละ นี่ห่างมาแค่สองอาทิตย์ นั้นเนี้ยวันนี้ก็มาซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะแล้วลองดูนะครับ อืมเนี่ยดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดละ ถ้าคลิปแรกถ้าได้ดูเนี่ยมันก็จะ แถบเนี้ย จะไม่มีขนเลยแต่นี่ขนแซมขึ้นมาแล้วเริ่มจะเต็มแล้ว นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้มาอาบ ครั้งนี้ก็ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่คันเลย อืม ก็ใช้แชมพูนี้แชมพูเดียวนะฮะ ก็คือจากพิสูจน์ด้วยว่ามัน จะหายคันหรือเปล่าหายคันนะหาย แก้คันได้ดี นะครับ เอ ไม่ได้โฆษณาอะไรหรอกนะครับอันนี้บอกว่า เพียงแต่บอกว่าใช้แล้วมันดีขึ้น ใครอยากจะใช้ตามก็ได้ไม่อยากจะใช้ตามก็แล้วแต่ นะครับ ตัวอื่นไม่ได้รีวิวเพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้มีอาการคันมากคือธรรมดา ปกติทั่วไปแต่ อันนี้จะคัน อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยว เนี่ย หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูว่า ตรงที่เราเคยบอกรีวิวว่ามันเคยเป็นแผลแล้วก็ขนไม่ขึ้นนั่นแหละตอนนี้ขนขึ้น เต็มแล้ว เนี่ย แต่ก็ยังไม่ยาว เนี่ย อาการคันนี่หายไปหมดเลย แต่ก่อนก็จะเกาอันนี้ก็ขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว
อันนี้อีกสองอาทิตย์นี่น่าจะขึ้นเต็มเหมือนกัน
อืมสองอาทิตย์น่าจะเต็มหมดแล้ว
นานที่สุดนะนะสองอาทิตย์
อืมโอเค ไปได้ เรียบร้อย เดี๋ยวเช็ดข้างหน้าก่อน ไป ครับ โอเคครับเสร็จแล้วแค่นี้นะครับ